เคลิยาน เอ็มบั๊ปเป้ครับสุดท้ายก็เสร็จทางด้านราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับและเขาก็ยังบอกอีกครับว่านี่คือความฝันของผมที่กลายเป็นจริงแล้วนะครับผมเคลิยาน เอ็มบั๊ปเป้ครับมาตามบทพระเอกเลยครับหลังจากเผยว่าการย้ายร่วมทีมเรอัลมาดริดคือความฝันที่กลายเป็นจริงของตนเองนะครับผมก็ไม่เชื่อก็ลองดูรูปสิครับมันก็บ่งบอกแล้วนะครับเพราะว่าไอดอลเขานั้นเป็นทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็โรนัลโดเองก็เคยมาค้าแข่งกับเรอัลมาดริดด้วยครับมาสำหรับทีมราชันชุดขาวนี่ก็เป็นทีมในฝันของนักเตะชื่อดังหลายๆคนอยู่แล้วมันก็ไม่แปลกหรอกครับผมกองหน้าวัยยี่สิบห้าปีประกาศแยกทางกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับโดยสัญญาจะหมดอย่างเป็นทางการในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ครับซึ่งทางตัวนักเตะเองก็สามารถเจรจาย้ายสังกัดได้ล่วงหน้าครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับมาดริดประกาศคว้าหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสเข้าสังกัดแบบไม่มีค่าตัวครับซึ่งลงนามในสัญญาเป็นระยะเวลาห้าปีด้วยกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยปั๊ปเป้เผยข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆครับเป็นสามภาษาทั้งสเปนอังกฤษและฝรั่งเศสครับซึ่งกล่าวถึงความรู้สึกที่ได้กลายเป็นผู้เล่นของเรอัลมาดริดว่าฝันที่เป็นจริงครับมีความสุขและผมภูมิใจมากที่ได้ร่วมทีมเรอัลมาดริดซึ่งเป็นเรื่องที่ผมใฝ่ฝันมาถึงโดยตลอดครับไม่มีใครเข้าใจถึงความตื่นเต้นที่ผมมีในณตอนนี้ครับรอที่จะพบกับพวกคุณไม่ไหวแล้วครับมาดริดสตาร์และขอบคุณกับแรงสนับสนุนที่น่าเหลือเชื่อฮาลามาดริดจบข่าวครับสุดท้ายแล้วเอ็มบัปเป้ก็ไปอยู่มาดริดมาดริดสมหวังปัปเป้สมหวังครับแต่ที่แน่ๆก็คือมหันตภัยร้ายสำหรับคู่แข่งของมาดริดฤดูกาลหน้าครับโอ้โหนึกภาพไม่ออกเลยครับปัปเป้วินิซิอุสโรดิโกบาเบเด้โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวครับบอกเลยก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าฟอร์มจะดีเหมือนตอนปารีสหรือเปล่าครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ